่าสายทุชนพุทธบริษัททั้งหลายและลูกหลานที่รักวันนี้ก็มาพบกับเรื่องของพระมหาชนกต่อไปเรื่องเมื่อตอนบังก่อนไปจบลงที่ไหนเนาะใครจำได้บ้างไหมขอย้อนนิดหนึ่งเมื่อเมื่อราชบุรุษเห็นว่าพระราชาไม่ได้ทรงสนพระไทย ในถ้อยคำที่ตนกราบทูลจึงได้กลับไปเฝ้าพระราชิาแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระนางหม่อมฉันได้กราบทูลแด่พระราชาตามกระแสพระรำไรของพนางแล้วแต่ว่าถ้าพระราชาผู้ใจแกล้วไม่ได้ทรงสนพระชัยพระไทยในถ้อยคําที่กราบทูลน,นั้นเลยกลราบรงทรงชมประสาทจนตลอดเวลาพระพุทธเจ้า่ะ พระราชินดาจไนีทรงดมดิว่าพระราชาองนี้ฉลาดมากยังได้ทรงส่งบุรุษไปกราบทูลอีกเป็นครัง้งที่สองครั้งที่สามกี่ครั้งก็ไม่ทรงสนพระไทยท่นี้ก็มาคอยเฝ้าสังเกตการต่อไปว่าต่อไปดูที่ว่าจะทํำยังไงสําหรับพระมหาชนกได้เสด็จไปตามพระพระราชธิยาใัย โดยที่พนางไม่ทราบล่วงหน้าไว้ก่อนในสุดก็สด็ดกขึ้นประสาทแล้วเลยเข้าไปข้างในทัาเวละเวลาเขาเชิญไม่เข้าไปแกล่งดูโน่นดูนี่ดูนี่ดูนั่นแต่ว่าพอพรนางเผลอก็ย่องเข้าไปข้างในเข้าไปถึงที่ประทับของพนาง พระนางสีมลีก็ตกพระไทยรีบลุกเสด็จแจกพระแท่นตรงเข้ามาถวายให้เกี่ยวพระกรีกวพระกรีกวก้อยกันนะมั้งกนมือเอยมือจับมือเอางั้นดีกว่าเกี่ยวกันแต่ว่าคงไม่จับแน่นจับทั้งห้านิว้เเวเอาเกี่ยวเอานิ้วเกี่ยวกัน นั่นพระราชาทรงกี่ยพระกรพระราชิทินดานแล้วสน็ด็จประทับนั่งภายใต้สเสวกชัดึงได้ทรงตัดเลกอมาตมาตัดถามว่าเมื่อพระราชาของพวกท่านจะสวรรคตได้ทรงตัดอะไรไว้บ้างนั่นไะเอาเขาแล้วดีไหมนะตอนนี้นะลูกหลานที่รักในดวปัญญากันแล้วนะ เพราะไอ้ปัญหาทรัพย์สิบสามขุมนะั้นมันยุงย่งยุ่งเอาละดูปัญญากันลูกหลานที่กำลังรับฟังอยู่จําฟังแล้วก็จำจำําถ้ากลัวจาไม่ได้แล้วก็จดนะเจะได้อวยไทยกันนั่นเป็เครื่องรับสมองมันจะเกิดความฉลาดการฟังเรื่องราวในพระพุทธศาสนานี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามไม่ได้ดสรงเล่าให้ฟังเพสนุกสนุก ให้ฟังว่าประวัติเดิมของพระองค์ที่เกิดในชาติก่อนๆและทำอะไรมาบ้างแลวก็ถูกอะไรบ้างกระทบกระทักก่ทงต้องใช้ปัญญาแบบไหนถ้าลูกหลานจำได้มันจะเกิดประโยชน์มากจะเป็นคนฉลาดเรียนหนังสือก็เก่งเวลาทำงานทำการก็รู้เท่าทันคนมีความฉลาดคนไหนฉลาดคนนั้นดีเวลานี้บ้านเมืองเราหากินยาก จะต้องมีข่าวความฉลาดให้มากถ้ามีความฉลาดมากเราก็มีทรัพย์มากมีอำนาจมากมีวาสนามากมีความสุขมากถ้าจะมียศก็มียศใหญ่มากน้ำบ้านเมืองก็จะมีแต่ความสุขไม่ยุ่งยากอย่างสมัยนี้เอามากันต่อไปพระมหายันกได้ถามว่าก่อนที่พระราชาจะเสด็จสวรรคตลืมบอกลูกหลานไปนะ คำว่าสวารรค์นก็คือตายได้สั่งอะไรไว้บ้างแล้วก็บรรดาหมาทั้งหลายเหล่านั้นจได้กราบทูลว่าขอเดชะข้าแต่พระราชาอุปเสพระพระพระราชาได้ทรงตัดสั่งไว้ว่าให้มอบราชาสมบัติ แก่คนที่มีความสามารถดังต่อไปนี้ห่งสามารถให้บรรนางศิวรีพระราชินดาทรงโปรดปรานได้ไมายความว่าพระราชินดามีความรักมีความต้องการ 2. ส,สามารถทราบหัวนอนบรรลังสี่เหลี่ยมได้เอาดะสิโหลานจะย่งแล้วนะ แล้วก็สามสามารถยกธนูมีน้ำหนักต้องใช้คนมีแรงผาต้องใช้คนที่มีกำลังแรงถึงพันคนยกได้สสามารถนำคุมทรัพย์สิบสามแห่งออกมาได้เขากราบทูลว่าก่อนที่พระราชาจะเสด็จสวรรคตทรงตัดไว้อย่างนี้พระเจ้าค่ะ พระมหาชนกจนึงตรัสว่าข้อที่หนึ่งที่สามารถให้บรรนางศิวลีราชิดาโปรดปรานนั้นบัดนี้เราได้ให้นางโปรดปรานเราได้แล้วคือทรงถวายพระกรให้เราเกี่ยวท่านทั้งหลายเห็นแล้วไม่ใช่หรือทําไมก็กราบทูลว่าเห็นแล้วพระเจ้าค่ะ พระมหาชนกจึงตัดว่าข้อที่สองที่ว่าสามารถจะทราบหัวนอนบันลังสี่เหลี่ยมความจริงบันลังนี้เป็นบันลังทองคําเขาทําเป็นสี่เหลี่ยมไม่รู้ทางไหนหัวทางไหนหางมันเหมือนกันหมดไม่มีสัญลักษณ์เาไว้ในข้อน,นี้นั้นเราก็จะต้องขอคิดดูก่อน เมื่อทรงตึกตรองสักครู่หนึ่งตอนนี้นต้องใช้ปัญญา <c oughs> นี่ลูกหลานที่รักต้องคิดดูที่ว่าถ้าลูกหลานถูกถามแบบนี้ลูกฐานลูกหลานจะใช้แบบไหนจะดูทิศตะวันตกจะดูทิศตะวันออกทิศเหนือทิศใต้ไม่ก็อาจจะผิดคิดว่าคนทุกคนต้องนอนหันหัวไปทางทิศเหนือไม่ก็ไม่แน่ คนจะต้องนอนหันหัวไปทางทิศตะวันออกไหมก็ไม่แน่ตามที่เรานิยมกันนี่เราก็มาดูลองดูปัญญาของพระมหาชนกั้าจะทำยังไงเป็นอันว่าเมื่อพระมหาชนกตึกตรองสักครู่หนึ่งจึงได้ทรงถอดเข็มทองคำบนพระเศียรสมัยก่อนน้นเวลาเขาเอาพอความไว้ผมยาว,ยาว ผู้หญิงผู้ชายก็ไว้ผมยาวๆสำหรับผู้ชายไว้ผมยาวแล้วก็เล่าเป็นมวยตรงศีรษะขึ้นไปสำหรับผู้หญิงก็มารวบเอาไว้ข้างหลังทำเป็นหางออกมาผู้ชายทํำเป็นหัวสูงผู้หญิงทำเป็นหางยาวยังไในทรงถอดเข็มทองคําที่บนพระเศียรประทานให้น ปราทานที่ประหัตกัมนางศีวลีก็ส่งให้นางศีวดีที่มือเนะี่ยนั่นก็รับสั่งว่าขอน้องนางจงวางเข็มทองนี่ไว้ในที่ัสมควรเถิดพระนางศีวลีรับเข็มทองไอ้เข็มทองคำนี่มันอยู่บนหัวของพระราชสวามีนี่ถ้าจะไปวางไว้ปลายเท้ามันจะถูกที่ไหน ที่รับเข็มทองคําแล้วก็ไปวางไว้ที่หัวนอนบันหลังเป็นนั้นในความจริงก็ตกลงกันแล้วตีใบใช้ปัญญาพระมหายะณกจึงได้ทรงตรัดชี้แจงอามาทั้งหลัยว่าด้านหัวนอนนั้นอยู่ตรงอยู่ทางที่ที่เข็มเสียบผมทองคําวางไว้เป็นนั้นว่าอาหมาทาั้งหลายก็ยอมรับ ว่าเป็นความจริงพระเจ้าค่ะทีนี้มาข้อที่สข้อที่สามว่าสามมาจะยกธนูมีน้ำหนักคนพันคนที่คนที่มีกำลังแรงพันคนยกขึ้นได้พระมหายนกก็ะส่งรับสั่งให้นําธนูนั้นมานี่การนําธนูน,นั้นมาเนเขาใส่รถม่ยคนพันคนไป ไม่ใช่คนพันคนไปยกมาใส่รถใสามาแล้วก็ทรงยกขึ้นได้แบบง่ายได้เบาๆคือใช้มือเดียวไม่ต้องลุกขึ้นวางข้างหน้าพราะองค์เอื้อมพระหัตถ์ขวาไปจับยกขึ้นแบบสบายถ้าตอนนี้ลูกหลานฟังก็จะรู้สึกว่าไม่เกินมีสยัยแต่อย่าลืมว่าเป็นของของบุคคลที่มีบุญบาร,รมีเนี่ยเขาทำได้ ไอ้คำว่าบุญบารมีก็หมายความในความดีที่ทำมาในชาติก่อนๆมันสั่งสมให้เกิดความดีอย่างสมัยนี้เนะี่ยัย่งคนที่ก็มีฐานะดีมีความร่ำรวยก็เพราะว่าเขามีความเมตตาปราณีเคยให้ทานมาในการก่อนอย่างกับคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีดีก็เพราะว่าเป็นคนดีพระพฤติด,ดีพระพฤติชอบ คือว่าเป็นคนว่าง่ายเชื่อบิดามารดาประพุทินทางดีเชื่อครูบาอาจารย์ที่สอนดีแต่ครูบาอาจารย์ที่สอนให้เข้าป่าทําลายประเทศชาติก็ไม่เชื่อเป็นเด็กดีก็ไม่เชื่อหรอกแล้วก็เป็นคนมีศีลดีเป็นคนมีปัญญาดีจึงมีความดีมีความสุข มันศึกษาในศิลปะวิทยาความรู้มีความประพฤติดีเรียบร้อยรู้จักที่สูงรู้จักที่ต่ำหมายความรู้จักว่าคนที่เขยาใหญ่กว่าเราควรเคารพคนที่เสมอกันถือว่าเป็นเพื่อนที่รักคนที่มีกำลังอายุน้อยกว่าถือว่าเป็นน้องที่รักให้ความเมตตาบรารณีคนประเภทนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีบุญญาธิการ ฉะนั้นพระมหาชนกถ้ามีคนคนมีความกตัญญูรู้คุณกับพ่อแม่มีความเคารพพ่อแม่มีความเคารพครูบอาบอาจารย์เวลาศึกษาความรู้จากอาจารย์ใหญ่ก็ศึกษาด้วยความตั้งใจแล้วก็มีความเคารพเมื่อเรียนครูสอนอะไรตั้งใจปฏิบัติตามทุกอย่างจดจำดี จึงได้มีความสามารถขนาดนี้หวังว่าลหลูหลานที่รักที่รับฟังแล้วคนก็ควรจะไปปฏิบัติตามจะได้มีความสุขดีไม่ดีก็จะมีวาสนาบารมีอย่างพระมหาชนกก็ไดทีนี้สำหรับปัญหาข้อที่สี่ว่าสามารถจะนำคุมทรัพย์สิบสามแห่งความจริงคุมทรัพย์สิบสามแห่งในตามพระบาลีท่านบอกมีสิบหกแห่ง นี่ลุงปู่จำได้นะล,ลูกหลาน <c oughs> จำได้ว่าพระบาลีถ้าว่ามี16แห่งแต่ประมวลเข้าจริงๆแล้วมันซ้ำกันได้เนื้อแท้จริงๆเป็นแค่13แห่งเพราะว่าย้อนนิดหนึ่งว่าข้อดีสีว่าสามารถนำคุมทัพิบสาแห่งออกมาได้นั้นพระมหาชนกตัดถามว่าคุมทัพสิบสาแห่งนั้น ที่ไหนบ้างอาหมายก็คง,งกราบทูลนทรงทราบตามที่กล่าวมาแล้วข้างตน้นพราะคุมทราบติดสามแ่งมีแห่งที่หนึ่งมีดวงอาทิตย์ขึ้นเป็นตน้นตอนนี้ย้อนสักนิดดีไม่ลูกหลานที่รักขอย้อนสักหน่อยนะเพราะฟังกันมาหลายวันนะอาจจะจําไม่ได้แต่คุณทราบติดสามแ่งมีอะไรบ้างขอย้อนนิดหนึ่งต้องขอประธานอภัยนะ คุมทรัพย์ที่สามแห่งก็คือหนึ่งคุมทรัพย์ที่ดวงอาทิตย์ขึ้นสองคุมทรัพย์ที่ดวงอาทิตย์ตกสามคุมทรัพย์ภายในสี่คุมทรัพย์ภายนอกห้าคุมทรัพย์ที่ไม่ใช่ภายในไม่ใช่ภายนอกหกคุมทรัพย์ขาขึ้นเจ็ดคุมทรัพย์ขาลงเห็นไหมโอ้ปัญหานิยมเหลือเกินแล้วนะ ก็จะเป็นพระราชาได้ปลายคุ้มทรัพย์ที่ไม่รังทั้งสี่เก้าคุ้มทรัพย์ที่หนืงยอดโดยรอบสิบคุ้มทรัพย์ที่ปลายงาทั้งสองสิบเอ็ดคุ้มทรัพย์ที่ปลายหางสิบสองคุ้มทรัพย์ที่น้ำสิบสามคุ้มทรัพย์ที่ปลายไม้ลูกหลานทั้งหลายฟังแล้วพอจะคิดออกไหม พอจะเดาได้ไหมว่าคุมทรัพย์ทิแสามแ่งลูกหลานลองคิดที่มันเป็นปัญหานะเรื่องคุมทรัพย์สมัยก่อนเนี่ยเขามีปริศนาว่าเสมอก็จะไม่ย้อนละเป็นอนวุวาพระมหายนกทรงพิจารณาปัญหายุครู่หนึ่งจึ่งแต่แถมว่าที่ภายในพระราชวังนี่คุมทรัพย์ที่หนึ่งนะที่พระอาทิตย์ตกหรือพระอทิตย์ขึ้นนะ ว่าคุ้มทรัพย์ที่ดวนที่ขึ้นอยู่ที่ไหนพระมหาชนกจึงมาพิจารณาดูหลานลงเดาเดานะจ๊ะฟังแล้วก็เดาดูลงลงเดาทายนด้นจะถูกหรือไม่ถูกนึกในใจเดาเดาแล้วก็ดูคําพยากรณ์ที่พระมหาชนกสนใช้คือที่านใช้ปัญญาของท่านพิจารณาท่านพิจารณาปัญหาสักครู่หนึ่ง ยีได้ถามว่าในพระราชวังนี้เคยมีพระบะเจกพระพุทธเจ้ามารับเป็นบามาบ้างหรือเปล่าบรรดามาทั้นหลายเหล่านั้นก็กลาบทูลว่ามีพระพุทธเจ้าค่ะขาา้าพเจ้าเป็นหมัดพระราชาพระมหาโนกท่ันาถามว่าพระราชาของพวกท่านพอดะเอาต้อนรับพระบาเจกพระพุทธเจ้าเป็นประจำตรงไหน เมื่อหมายกราบทุนในทรงทราบจึงได้สั่งให้ขุดตรงนั้นนั่นแนตอนพระที่ขึ้นนแทนที่เป็นพระที่ขึ้นไกลเป็นที่พระประเพจพระพุทธเจ้าขึ้นมารับบิณฑบาตให้ขุดตรงนั้นก็พบขุมทรัพย์แล้วก็ตัดถามต่อไปว่าเมื่อพระประเจพระพุทธเจ้ากลับพระราชาองพวกท่านเสด็จไปส่งแล้วปราทับยืนตรงไหน,น ต้นนี้เป็นคุมทรัพย์ที่สองพระอาทิตตกทีนะอมาได้กราบทูลในทรงทราบจึงทรงรับสั่งให้ขุดทรัพย์ตรงนั้นอีกเป็นนั้นว่าในพบคุมทรัพย์ที่ดวงอาทิตขึ้นคือตรงที่พระราชาเสด็จต้อนรับพระบัจเจพุทธเจาพบขุมทรัพย์ที่ดวงอาทิตตกคือที่พระราชาเสด็จไปส่งพระประเจพระธเจ้า เมื่อพบขุมทรัพย์ทั้งสองบรรดามหาชนต่างก็โห่ร้องเสียงแซ่ถวายสาธุการสัรเสริญพระบัญญาติของมหาชนกจากนั้นพระราชาพระมหาชนกจึงทรงรับสั่งให้ขุดคุมทรัพย์ภายในที่เรยสุนทรัพย์ภายน้นคือในธรณีทวารใหญ่ก็พบโุมทรัพย์ที่รับสั่งให้ขุดคุมทรัพย์ภายนอก ก็คือให้คือภายนอกธรณีวาวรใหญ่ก็พบอีกและที่รับสั่งให้ขุดคุ้มทรัพย์ที่ไม่ใช่ภายในภายนอกนะไม่ใช่ภายในแล้วไม่ใช่ภายนอกก็คือพระราชาพระมหายกสั่งให้ขุดข้างๆพระธรณีวารคือไม่ใช่ข้างในแล้วก็ไม่ใช่ข้างนอกเอาข้างๆข้างๆประตูใหญ่ก็พบกงทรัพย์ ดังทรงให้รับสั่งให้ขดขมซักขาขึ้นซับขาขึ้นก็ทรงเกยที่ประทับเดเดช่างคนสีท่านถามว่าพระราชาเนี่ยทรงขึ้นช้างตรงไหนก็ขึ้นช้างตรงนี้พระเจ้า,า่ะเอาขดตรงนี้ก็ขดขึ้นไปพบคนรับดีซับขาขึ้นก็ขึ้นช้าง จากนั้นพระมหาเจนกกระรับสั่งให้ขุดคุ้มรั์ตามลำดับคือคุ้มรัพย์ภายในขุดตรงธรณีประตูใหญ่คุ้มรัพย์ภายนอกขุดตรงภายนอกธรณีประตูใหญ่ใช่ไหมคุ้มรั์ขาขึ้นคือขุดตรงเกยที่ประทับสมเด็จขึ้นช้างคุ้มรัพย์ขาลง ขุดตงที่เสเด็จลงจากคอช้างนะคุ้มซับท,ที่ไม่รังทั้งสี่ก็คือขุดที่ใต้พระแท่นบรรทมซึ่งทำด้วยไม่รังที่ตั้งจากพื้นดินขึ้นมาคุ้มรัท์ที่หนึ่งโยดโดยรอบหมายความวัดบริเวณในหนึ่งรอบโดยโดยดรอบสี่ร้อยเซ้นรอบเอา400สี่ร้อยเซ้นมาเว่าเขาโดยรอบ นี่ตรงนี้คือให้ขุดตรงที่พระสิริสายญ,ญาติที่นอนโดยรอบๆประมาณหนึ่งวยแอกหมายความวัดจากที่บรรทมไปแอกนึงรอบตัวแล้วขุดเพื่อการนับโยต์สมัยนั่งเขานับกันแค่ช่วยแอกเดียวเป็นโยน์จำให้ดีนะลูกหล,ลกานรู้จักแอกไหมไปดูที่กขาเทียมเกวียนนะ่ะ เทียมเกวียนข้าโคใส่เขาสองข้างไอ้ไม้ที่พาดเป็นอคอก็เลยแอบแลือกคุ้มทรัพย์ที่ปลายงาทั้งสองก็คือขุดที่งาทั้งสองของช้างเวลาที่ยืนยืนออกไปไม่วความเวลาที่ช้างจะมาขึ้นจะมาเทียบเกยให้ปราขึ้นช้างยืนตรงไหนต้องยืนประจำพระราชาจะขึ้น ช้างยืนแล้วก็ช้างยืนหันหน้าไปทางไหนขุดตรงหน้าช้างก็ได้คุมซับอีกขุดที่ทางปลายหางก็คือขุดตรงปลายหางของช้างที่เวลาพระราชาจะประทับขดน้านหางขุดคุมซับที่น้ำก็ขุดที่สะโปกรณีเป็นในสะหุบขุดคุมมซับที่ปลายไม้ก็คือขุด ที่ตรงโคนต้นไม้รังใหญ่ในพระราชวิทยานถึงเงาในเวลาเที่ยงปลายไม้ไปเงาไปปกอยู่ที่โคนก็รับสั่งให้ขุดตรงไหนก็พบควนพบคนทับตรงนั้นมหาชนต่างก็พากันแสนแดงความรื่นเริงยินดีสรรเสริญ ความมหัศจรรย์นในปัญญาของพระมหาชนกอย่างเสียงแสงเห้ไหม่ลูกหลานที่รักที่เราร,รวดมาก็เกรงว่าจะไปตุงติ้งตุงติงต้งกับลูกหลานเข้าแล้วก็จะเกรงว่ามันจะเสียเวลาสำหรับพระมหาชนกไมได้ทรงเป็นกษัตริย์ครองเมืองมิถิลามหาคนครให้ความร่มเย็นกับโสนิกรตลอดเวลา โรดให้สร้างเส้นลาให้ทานหกแห่งคือถ้ำกลางพระนครหนึ่งแห่งท่าที่ประตูอีกสี่แห่งประตูพระราชวังอีกหนึ่งแห่งบริจาคทานเป็นประจำโปรดให้เชิญพระราชมารดาและพรามบรโรหิตมาจากจำปากานครนนักครูบาอาจารย์นะ แล้วสรงอุปถัมภ์บำรุงท่านน้งสองให้รับความสุขตลอดมาตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกหกนาทีก็อยขอแทรกบุพกรรมสักนิดหนึ่งในหนังสือนี้ไม่มีแต่มีในหนังสืออื่นต้างกล่าวว่าการที่พระมหาชนกเกิดมาแล้วเป็นลูกของพระราชาแต่ก็ต้องมีความตรรรรรมลำบาก เมื่อพระราชวินาต้องตายเพราะว่าน้องชายขบฏเจอหาว่าท่านคนผู้ขบฏเลวก็ไม่ได้เพราะาราชาหูเบาเกินไปเมื่อความเป็นใหญ่เกิดขึ้นถ้าไม่ทรงความเป็นธรรมมันก็เป็นอย่างนี้แหละฉะนั้นท่านผู้มีอำนาจราชศัก์ทั้งหลายนับตั้งแต่ผานโรขึ้นไปจนทั้งถึงตำแหน่งนายกรือตำแหน่งอะไรก็ตามที่มันใหญ่ๆ เมื่อเป็นขึ้นมนแล้วก็จะลืมกายลืมใจจะมัวเมาในยศถาบรรดาศัก์จะมัวเมาในอำนาจเพราะวาคนที่มัวเมาในอำนาจในพระราชจะต้องตายอย่างประเภทที่เรียกว่าหาที่พึ่งไม่ได้กันถมไปสำหรับพระมหาชนกนี้เมื่อตอนสำคัญคือตอนเรือแตกว่ายอยู่ในมหาสมุทร ใ้เวลาถึงเจ็ดวันได้มีนางมณีเมขลามาช่วยตอนนี้เทิงกล่าวว่าเป็นกรรมในชาติก่อนราะเล่าเวลาเหลือน้อยกรรมในชาติก่อนคือว่าสมัยช่อยชาติก่อนโน้นท่านเป็นพระราชาวันหนึ่งเสด็จไปอาบน้ำชายทะเลชายทะเลไม่ไกลกับพระราชเทวีกับพระราชินี วันนั้นก็ปรากฏว่ามีเนนตัวเล็กๆอายุประมาณเจปีพายเรือมาพามนน่อสมณะเนนอง์นั้นก็ภายเรือไม่เคยเป็นหรือก็โครงคลงงครงคลงพระราชาสงสนายคืออาบน้ําอยู่ตรงนั้นตามธรรมดาคนที่เขามีความรู้เรื่องดีเนี่ยเขาไม่ผ่านไปเ็เกรงใจพระราชา แต่ว่าพ่อสามนเณรน้อยแกไม่รู้ก็พายเรื่อเข้ามาตามเรื่องตำราวก็จะไปธุระของแกเป็นทินที่แกพายเรืออยู่เสมอะว่าแกลุกรานก็ไม่ได้พระราชาเห็นเน่น้อยอายุประมาณเจ็ดปีน่ารักแน้วพายเรือไม่เป็นก็อยากจะล้อเล่นจึงได้ทำน้ำให้หมันคลื่นกเพื่อ เมื่อน้ําเป็นคลื่นในแกบนั่งเรือก็ไม่เคยเป็นพายเรือก็ไม่เคยเป็นในที่สุดเรือสมณเนนก็ลมพระราชาก็ตกใจแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะอยู่ใกล้เมื่อสมณเนนเรือร่มแล้วพระราชาจึงเข้าไปอุ้มเอาพระสมณเนนเข้ามาบนฝั่งแล้วให้หมายข้าราชบริพารไปเอาเครื่องแต่งกายพระสมณเนนน้อยมา มา,บบายความแอบผ้าไตรจีวรเนื้อดีๆดีไม่ให้กับสมณเณรน้อยให้สมณเณรน้อยครองแล้วก็ถามมาอยู่วัดไหนเป็นลูกเต้าเหล่าใครเมื่อทราบแล้วต่อจากนั้นไปพระราชาก็ทรงรับสมณเณรน้อยอยนั้นเป็นพระราชโอรสให้เป็นลูกแต่ไม่ได้บังคับให้ศึกให้เป็นลูกอย่างเนนจนกระทั่งบทพระบทเจ้าอุปธรรมค้ำชูทุกอย่าง ให้สมณเณรน้อยมีความสุขให้การศึกษาดีให้การปฏิบัติดีอะไระขาดจะเหลือก็ตามเหลือไม่เป็นไรขาดอะไรจัดหายหาหาให้ทุกอย่างให้สมณเณรมีความสุขจนทั้งบทเป็นพระบทเป็นพระกรรบรุงทุกอย่างเป็นอันว่าท่านกล่าวว่าเพราะอาศัยบุพกรรมที่ลอสมณเณรน้อยให้เหลือล่ม เป็นปัจจัยให้พระมหาชนกนี่เกิดมาต้องเรือแตกเรือสํำเภาแตกกลางมหาสมุทรต้องว่ายน้ำอยู่อย่างนั้นถึงห้าร้อยชาติชาติที่เป็นพระมหาชนกนี่เป็นชาติที่ครบห้าร้อยพอดีนั่นเพราะอาศัยการทนุบรารงสมนเนรด้วยดีให้มีความสุขรับเป็นพระราชโอรส ยิ่งปรากฏว่าอันนี้สองอันนี้เป็นปัจจัยให้พระมหายกไ่วน้ำคราวไรก็เป็นพระราชาทุกทีทั้งนี้ก็เพราะว่าในการให้การธนุบำรงพิสูจน์สมณีนนในพระพุทธศาสนาผู้ทรงศีลบริสุทธิ์เป็นอนุว่าเรื่องราวของพระมหาชนกในตอนนี้นะล,ลูกหลานที่รักและบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทผู้รับฟังยังไม่จบ จะคิดว่ามากล่าวถึงบุพกรรมแล้วก็จบมันยังไม่จบเรื่องราวกับห่าชนกตอน้ทยดีมากฉะนั้นขอบรรดาลูกหลานที่รักมารับฟังแล้วในตอนต้นก็ตอนตอบปัญหาถ้าจยาว่ากัญช้าชาต้องเสียเวลาถึงสามวันเพื่อจยเรื่องสั้นเข้ามีความกระชั้นจบเร็วเร็วู่้เรื่องเร็วเร็วไดนี้ว่ามาล,ลัด ฉะนั้นขอบรรดาญ,ญาติโยมพุทธบริษัทและลูกหลานที่รักถ้าว่าเอินฟังแล้วมันไม่ใช่ก็ต้องขออภัยโดยช่วยอภัยอภัยกับคนแก่แต่เทาว่าบองดูเวลาเห็นเวลาหมดเสร็จแล้วสําหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก่เพราะความสุขสวัสดิพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีเดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนนะลูกหลานเล็กๆที่รักสวัสดี